ได้นำพาพวกเรา
我已经年纪快八十岁了，
ค่ะท่านอายุก็เกือบจะแปดสิบปีแล้ว
你要听讲这个道理，你听不到。
ค่ะอยากจะฟังสัจธรรมว่างมีของท่านนะคะไม่ใช่มีโอกาสได้ฟังง่ายๆเพราะว่าไม่มีอยู่ในหนังสือ
书没有。你们听我讲道理的时候，要一边想一边悟。
ค่ะเวลาฟังธรรมะของท่านนะคะด้านหนึ่งให้คิดไปด้านหนึ่งให้ทำความรู้แจ้งไป
想的是假的，
เพราะการใช้ความคิดเป็นของปลอม
悟的是真的。
การรู้แจ้งคือของจริง
没有想不可以，
แต่ถ้าไม่มีการคิดก็ไม่ได้
没有悟不可以，
ถ้าไม่รู้แจ้งก็ไม่ได้เช่นกัน
要悟透它，想透它。
ต้องคิดให้ตกลงให้ได้และแจ้งให้อย่างทะลุปุโปร่ง
我们要做什么才会了解？
เวลาเราจะทำงานทำเรื่องอะไรเราจะได้เข้าใจอย่างชัดเจน
今天我们都有佛性，
วันนี้ทุกท่านล้วนมีพุทธจิตธรรมญาณ
为什么不能成佛？
ทำไมจึงไม่สามารถบรรลุเป็นพุทธะได้
它的原因在哪里？
สาเหตุอยู่ที่ตรงไหน
我讲给你们听，你们就知道了。
จะอธิ จะอธิบายพวกเราฟังเราก็จะเข้าใจ
无量世来成就的很少。
ค่ะอนันตชาติมาผู้ที่จะบรรลุได้นั้นมีน้อยมาก
什么叫心？
อะไรเรียกว่าใจ
不在，不，
ไม่ได้อยู่ในภายนอกก็ไม่ได้อยู่ในภายใน
也是里面面。
และก็อยู่ทั้งภายในและอยู่ทั้งภายนอก
无量世，
อนันตชาติมา
我们没有看过心。
เรายังไม่เคยเห็นเนาะถึงจิตใจเลย
你的亲人、你的父母、儿女，你没有看过。
เนาะใจของคุณพ่อคุณแม่ใจของลูกๆของพวกเราพวกเราก็ยังไม่เคยเห็นใจของพวกเขาเลย
你的先生、儿子、太太在一起几十年，没有看过他的心。
เราอยู่กับสามีภรรยาอยู่กับลูกๆมาหลายสิบปีเนาะก็ยังไม่สามารถเห็นถึงจิตใจของพวกเขา
他没有形象，
เพราะว่าใจของคนเรานั้นไม่มีรูปไม่มีลักษณ์
他不会死，
แล้วก็ไม่มีวันตายด้วย
他没有停，
แล้วก็ไม่เคยหยุดเลยใจเราใช้ใจตลอดไม่เคยหยุด
那看不办，
เมื่อเรามองเห็นมองไม่เห็นใจเราจะทำยังไง
用猜的。
อาศัยการเดา
无量世我们都在猜，
อนันตชาติมาแล้วเรามีแต่การเดาใจ
造成很多的因缘果报。
จึงได้สร้างกฎแห่งกรรมเนาะผลกรรมตอบสนองมากมาย
那么你看不到，到处看到的相都是心。
เรามองเรามองไม่เห็นใจแต่เราเห็นรูปลักษณ์ที่ตรงไหนทุกๆที่ล้วนมีใจ
那么心不会死，
เมื่อใจมันไม่ตาย
没有停，
แล้วก็ไม่หยุด
无没有死过，
ค่ะเนาะเป็นอย่างนี้ตลอดชั่วนิรันดร์กาลใจของเราไม่เคยตาย
他没有停过，
แล้วก็ไม่เคยหยุดเลย
他没有看过，
แล้วก็ไม่สามารถเห็นมันด้วย
用猜的，
อาศัยการเดา
到处都是，
ว่าทุกๆที่ล้วนมีใจอยู่
很多很多，
มีมากมายนับไม่ถ้วน
这个最麻烦。
ตรงนี้แหละค่ะยุ่งยากที่สุดเลยเกิดปัญหามากมาย
为什么我们会心那么多麻烦？
ทำไมใจของเราเนาะจึงมีความยุ่งยากมากมายอย่างนี้
因为我们切不断。
เพราะเรายังตัดใจไม่ขาด
我们天地里面有一个空，
ค่ะในฟ้าดินจักรวาลของเรานี้มีความว่างอยู่หนึ่ง
有一个有，
แล้วก็มีความมี
有一个寂，
แล้วก็มีการจำสามอย่างนี้มีความว่างมีความมี
三样。你无量世在用三样。
จำ ค่ะพวกเราเนาะเป็นอนันตชาติมาแล้วก็นำพาสามอย่างนี้อยู่ในตัวเรา
空在我们的佛性里面，
ความว่างก็หมายถึงพุทธจิตธรรมญาณของพวกเรา
像是你可以看到的这些万象。
ส่วนคำว่ารูปก็หมายถึงสรรพรูปลักษณ์ทั้งหลายที่เราสามารถมองเห็น
只要你记得到的，都没有佛性。
ขอให้เป็นสิ่งไหนก็ตามที่เราสามารถจดจำจดจำมันได้สิ่งเหล่านั้นล้วนแต่ไม่มีพุทธญาณ
耳朵听的声音没有佛性，
เสียงที่เราได้ยินก็ไม่มีพุทธญาณ
眼睛看的没有佛性，
สิ่งที่เรามองเห็นก็ไม่มีพุทธญาณ
那你为什么会苦？
แล้วทำไมเราต้องทุกข์ด้วย
苦在哪里？
ความทุกข์เราอยู่ตรงไหน
耳朵不会苦，
หูคนเราอ่ะหูมันไม่ทุกข์
他没靠在啊，
ค่ะนะหูของพวกเราไม่มีความทุกข์นะคะ
他怎么会苦？
นะถ้ามันไม่มีพุทธญาณมันจะทุกข์ได้อย่างไร
在空里面的阿达阿达脚靠在，
ค่ะแล้วความทุกข์ของเราอยู่ข้างในพุทธญาณเราค่ะก็คืออัตตาไปเกี่ยวกับสิ่งรับรู้
搅多久了？
เกี่ยวมานานแค่ไหนแล้ว
搅无始无终了。
ค่ะเกี่ยวมาชั่วนิรันดร์กาลแล้ว
阿达搅靠在，靠在搅阿达，搅无量世。
ค่ะอัตตาของเราไปเกี่ยวกับสิ่งที่เรารู้มาสิ่งที่เรารู้ก็มาเกี่ยวกับอัตตาเป็นอนันตชาติแล้ว
在哪里？
อยู่ตรงไหน
在空里面的阿达靠在。
ค่ะก็อยู่ข้างในความว่างก็คือพุทธญาณของพวกเราเนาะมีอัตตารับรู้
你要你所有的看的都是阿达靠在，
นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็นอัตตาของเรารับรู้เข้าใจ
所有听的都是阿达靠在，
อ่าสิ่งที่เราได้ยินอัตตาเราก็เข้าใจแล้วก็รับรู้
所有苦的、所有苦烦恼的，都是阿达搅靠在。
ความทุกข์ทั้งหลายความกัดกลุ่มทั้งหลายก็มาจากอัตตาเราไปเกี่ยวกับสิ่งรับรู้
你伤心生气，阿达搅靠在。
เราโกรธเราเสียใจก็มาจากอัตตาไปเกี่ยวกับสิ่งรับรู้
有没有？
ถามมีไหม
妹妹，
มันคือสภาวะที่ไม่มีอยู่นะคะ
它是物质。
เพราะมันคือวัตถุ
来，我们跟我写，跟我写物质来。所有天上天下的万事万物，
ค่ะสรรพสิ่งทั้งหลายนะคะอยู่ในฟ้าดินจักรวาลนี้
可以记得，
เราสามารถจดจำมัน
我吞。
มันคือวัตถุ
悟看看。
ลองแจ้งดู
你看的、听的、想的、说的、吃的、用的，都是瓦土。
ค่ะสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรารับประทานล้วนแต่คือวัตถุ
天上的象都是瓦土，
รูปลักษณ์ต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้าล้วนแต่คือวัตถุ
它没有佛性的。
มันไม่มีพุทธญาณ
地上的象都是瓦土。
รูปลักษณ์ทั้งหลายที่อยู่บนผืนดินก็ล้วนแต่คือวัตถุ
所有的千经万典都是瓦土，
พระสุตคัมภีร์ทั้งหลายก็ล้วนแต่คือวัตถุ
所有吃的用的都是瓦土，
สิ่งที่เรารับประทานสิ่งที่เราใช้ก็ล้วนแต่คือวัตถุ
所有的人的全身都是瓦土。
รูปร่างลักษณะของคนเราทั้งร่างกายก็คือวัตถุ
那你无量世都记这个瓦土。
เพราะฉะนั้นอนันตชาติมาเราล้วนแต่จดจำวัตถุ
你记不到心，记不到心，
เราไม่สามารถจดจำใจ
记不到佛性，
ไม่สามารถจำพุทธญาณ
它无形的，
เพราะว่าใจกับพุทธญาณไร้รูปไร้ลักษณ์
没有看过。
เราไม่เคยมองเห็นเลย
我在气你，
ฉันโกรธเธอ
我吞，
ก็คือโกรธวัตถุ
气我吞；
ค่ะโกรธวัตถุ
我在恨你，
ฉันเกลียดเธอ
恨我吞。
ก็คือเกลียดวัตถุ
我在误会你，
ฉันเข้าใจเธอผิด
误会我吞。
ก็คือเข้าใจผิดวัตถุ
我我心
ฉันเสียใจ
วัตถุ
เสียใจกับวัตถุ
没有佛性，
เพราะวัตถุไม่มีพุทธญาณ
没有思想。
ไม่มีความนึกคิด
我讲你的坏话，
ฉันพูดสิ่งที่ไม่ดีของเธอ
วัตถุ
ก็คือวัตถุ
你活无量世，
ค่ะเรามีชีวิตมาเป็นอนันตชาติ
你所面对的、所见过的、所听过的，全部วัตถุ
สิ่งที่เราเผชิญหน้ากับมันสิ่งที่เราเคยเห็นสิ่งที่เราได้ยินนะคะล้วนแต่คือวัตถุ
那我们迷
และเราลุ่มหลง
没有ปัญญา
พวกเรายังไม่มีปัญญา
不知道วัตถุ
ว่ายังไม่เข้าใจเรื่องวัตถุ
是มีไม่มี
ค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าวัตถุคือมีไม่มี
你会伤心，
เราจึงเสียใจ
你会生气，
เราจึงโกรธ
你会烦恼，
เราจึงกัดกลุ่ม
你会爱，
เราก็รัก
爱谁？
รักใคร
爱你的声音跟相。
ก็คือรักเสียงกับรูปลักษณ์
วัตถุ
เหล่านั้นก็คือวัตถุ
你没有爱过、看过他的心，怎么爱？
เพราะเรายังไม่เคยเห็นเนาะจิตใจของเขาเราจะรักได้อย่างไร
我气你，看不到你的心，怎么气？
ฮะแล้วฉันโกรธเธอฉันยังไม่ได้อะไรมองเห็นใจของเธอเลยฉันทำไมต้องโกรธ
跟先生、跟太太睡觉十年，没有看心呢？
ฮะกับสามีภรรยานอนด้วยกันมาตั้งสิบกว่าปียังไม่เคยเห็นจิตใจด้วยกันเลย
生十个小孩子没有看过心呢？
ฮะมีลูกมาตั้งสิบคนแล้วนะคะยังไม่เคยเห็นใจเลย
那我很忙，
โอ้ฉันยุ่งมาก
我很累，
ฉันเหนื่อยมาก
我很苦，
ฉันทุกข์มาก
我烦恼，
ฉันกัดกลุ้ม
我伤心，
ฉันเสียใจ
我痛。
ก็คือวัตถุทั้งนั้นเลย
哈哈哈哈哈哈！没有一个真的。
ไม่มีสักอย่างหนึ่งเป็นของจริง
天底下我们所看过的一切的相，没有一个真的，
ค่ะรูปลักษณ์ทั้งหลายนะคะที่เรามองเห็นอยู่ในใต้ล่านี้ไม่มีสักอย่างหนึ่งเป็นของจริง
都是วัตถุ。
ล้วนแต่คือวัตถุ
我们全身体都是วัตถุ，
ทั้งร่างกายของพวกเราก็ยังเป็นวัตถุ
所以听声音วัตถุ，
เพราะได้ยินเสียงคือวัตถุ
看相วัตถุ。
เห็นรูปลักษณ์ก็เป็นวัตถุ
你没有看过心，你在苦什么？
ฮะเรายังไม่เคยเห็นเนาะถึงจิตใจเลยเราทุกข์ทำไม
ไม่มีปัญญา
แสดงว่าเราไม่มีปัญญา
假的。
มันเป็นของปลอม
你一生从长大生气，而是假的。
เนาะตั้งแต่เราเนาะค่ะเกิดมาจนเติบโตที่เราโกรธโกรธทั้งหลายเป็นของปลอม
你在烦恼那个是假的，
สิ่งที่เรากัดกลุ่มก็ยังเป็นของปลอม
你在苦那个是假的，
สิ่งที่เราทุกข์อยู่ก็เป็นของปลอม
都不会动。
นะสิ่งเหล่านั้นมันเคลื่อนไหวไม่ได้
วัตถุ没有佛性，
เพราะว่าวัตถุมันไม่มีพุทธญาณ
没有思想，
ไม่มีความคิด
วัตถุ死的不会动的。
อ่านะวัตถุอ่ะมันนะคะมันเคลื่อนไหวไม่ได้นะคะมันก็เหมือนกับของตายอ่ะอยู่ที่
我们求道
เพราะเรารับวิถีธรรม
阿达，
ค่ะเรามีอัตตาตัวตนของเรา
阿达靠在
กับสิ่งที่เรารับรู้ที่เราเข้าใจ
我们名师指点告诉我们，我们求道求什么？
ค่ะพระพุทธอาจารย์นะคะชี้แนะพวกเราว่าเรารับธรรมะรับอะไร
名师指点
ค่ะ
米，
ค่ะพระพุทธอาจารย์นะชี้เจิมลงไปว่ามี
米就是米面米，
มีก็หมายถึงมีไม่มี
天底下没有一个米。
นะในใต้ล่านี้ไม่มีสักอย่างหนึ่งเป็นความมีอยู่
你看过哪一个米啊？
อ่านะแล้วเราก็ลองดูซิว่ามีอะไรบ้างที่มันเป็นความมีอยู่ตลอด
它一定没米。
นะสุดท้ายมันก็ต้องกลายเป็นไม่มี
求到米就是没米，
การรับวิถีธรรมเจิมลงไปว่ามีก็หมายถึงไม่มี
拿走忘就是忘没忘。
เอาออกไปว่างว่างก็หมายถึงว่างไม่ว่าง
你在生气什么？
เราโกรธอะไร
不是米没米，米呀！
เนาะที่เราโกรธเพราะเรายึดมีไงเราไม่ได้ผันให้มันมีไม่มี
你在烦恼什么？
เรากัดกลุ่มอะไร
米呀！
ก็ยึดมี
你在苦什么？
เราทุกข์อะไร
米呀！
ก็ยึดมี
你在吃是什么？
เราหึงหวงอะไร
米呀！
ก็ยึดมี
都是米。
ล้วนแต่มี
所以我们会做人都是米。
ดังนั้นเราจึงต้องมาเกิดเป็นคนเพราะเรายึดมี
我们所看到的都是米。
และสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นล้วนแต่ไปยึดว่ามีความมีอยู่
啊，它是米妹米。
แต่ธาตุแท้ของมันคือมีไม่มี
来，帮我写的。它是米，这个米。你心中的事
เรื่องราวต่างๆที่อยู่ในใจเรา
啊，是什么事？
คือเรื่องอะไร
米。
ยึดมีนะคือความมี
啊，天地宇宙都是
ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างในฟ้าดินจักรวาลนี้นะคะล้วนแต่ให้พวกเราใช้มันคือมีไม่มี
没有一个米。
ไม่มีสักอย่างหนึ่งเป็นความมีอยู่
你活到那么大了，你看过一个米吗？
ค่ะเรานะมีชีวิตอยู่ถึงปูนนี้แล้วนะคะเคยเห็นอะไรบ้างที่มันเป็นความมีอยู่
所以我们会心不开，
ค่ะนะยึดมีเมื่อไหร่ใจของเราจึงไม่เบิกบาน
我们的心量会小，
นะเราใจเราไม่เปิดกว้างใจเราคับแคบ
我们会斗争，会计较，会分别，
อ่าเรามีการต่อสู้แย่งชิงคิดเล็กคิดน้อยแบ่งแยก
因为你迷啊，
ก็เพราะเรามี
天底下
ในใต้ล่านี้
咪来对他妹咪，
นะคะเขาบอกว่ามีนะคะก็ถูกแต่ว่ามันต้องไม่มี
妹个咪，
อ่ะไม่มีแล้วก็มีอีก
所以天底下它是咪跟妹咪。
นะจึงบอกว่าในใต้ล่านี้คือความมีกับไม่มี
没有咪不可以用，
ค่ะเนาะถ้าหากว่าขาดซึ่งความมีเราก็ใช้ไม่ได้อีก
没有妹咪它不会死。
อ่าถ้าบอกว่ามันไม่ถ้าไม่มีความไม่มีตายมันก็ไม่มีการตายอ่ะใช่ไหมคะมันก็ต้องอยู่ตลอดไป
你看我的手，
อ่าเช่นนะคะมือของท่าน
妹咪，
อ่าอันนี้คือไม่มี
妹咪没ได้ 哦，
ว่างๆ <laughs> นะไม่มีก็คือจับไม่ได้ค่ะไม่ได้
妹咪ทำไม่ได้
อ่าฮะถ้าไม่มีอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าไม่มีไม่มีก็จับไม่ได้
你看我的手咪ทำไม่ได้啊。
ถ้าอย่างนี้หมายความว่ามีก็จับไม่ได้อีกก็คือใช้การไม่ได้อย่างนี้ก็ใช้การไม่ได้
再讲一次，手空，空就是妹咪。
อ่าคำว่าอย่างนี้คือความว่างใช่ไหมคะว่างก็แปลว่าไม่มี
手合起来就是咪，
อ่าถ้ากำมือขึ้นมาก็คือมี
ทำไม่ได้อะ
อ่าอย่างนี้ใช้การไม่ได้ใช้
ตายอ่ะ
ตายแล้วใช้การไม่ได้ <laughs> ตาย
你看我们พุทธมะมีแม่มี
นะปากของเราก็เหมือนกันจะพูดธรรมะมันก็ต้องขยับขยับใช่ไหมคะมีไม่มี
听声音มีแม่มี
อ่าฟังเสียงก็ต้องมีไม่มี
看มีแม่
ตามองก็ต้องมีไม่มี
想事情มีแม่มี
คิดเรื่องราวต่างๆก็มีไม่มี
มีแม่มี
อ่าพูดก็มีไม่มี
กินข้าวมีแม่มี
อ่ารับประทานอาหารก็มีไม่มี
走路มีแม่มี
เดินก็ต้องมีไม่มี
ไปห้องน้ำมีแม่ม
ไปห้องน้ำเข้าห้องสุขาก็ต้องมีไม่มี
ี ทำงาน无量事มีแม่มี
อ่าทำงานมาเป็นอนันตชาติก็มีไม่มี
มีไม่ได้ไม่มีไม่ได้ตาย
อ่า อ่ามีก็ไม่ได้ไม่มีก็ไม่ได้ <laughs> มีอย่างเดียวก็ตายไม่มีอย่างเดียวก็ตาย
我们的佛性是迷灭迷妄妄妄没妄迷灭迷，全部包到完。
เพราะฉะนั้นพุทธญาณของพวกเราคือมีไม่มีว่างไม่ว่างว่างไม่ว่างมีไม่มีครอบคลุมทั้งหมดเลย
迷灭迷妄灭妄妄未妄迷灭迷，天地拿到完。
นะคะก็ต้องอะไรคะมีไม่มีว่างไม่ว่างว่างไม่มีอ่าว่างไม่ว่างมีมีมีนะคะจึงไม่ต้องไปเกี่ยวอะไรเลยอ่านะท่านจึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็นล้วนแต่ไม่มีพุทธญาณ
那个天
ฟ้า
迷灭迷，
ท้องฟ้า นะก็มีไม่มี
太阳迷灭迷，
พระอาทิตย์ก็มีไม่มี
月亮迷灭迷，
พระจันทร์ก็มีไม่มี
星星迷灭迷，
อ่าค่ะดวงดาวทั้งหลายก็มีไม่มี
雷雨风电迷灭迷，
ฟ้าร้องฟ้าผ่านะคะก็ฝนตกเอ่ยก็มีไม่มี
风水电迷灭迷，
อ่าละลมพายุเอ่ยเนาะสายฟ้าแลบเอ่ยเนาะก็มีไม่มี
万象万物迷灭迷。
ค่ะสรรพสิ่งทั้งหลายนะคะสรรพวัตถุทั้งหลายก็มีไม่มี
他迷不是死了吗？
นะคะเนาะถ้าว่านะคะมันนะคะอ่ามีอยู่แต่ว่ามันก็ต้องมีอะไรคะดับไป
一定要迷灭迷，
เพราะฉะนั้นต้องมีไม่มีนะคะ
那个叫佛性，
เราเรียกว่าพุทธญาณ
没有苦了，
จะไม่มีความทุกข์
没有烦恼，
ไม่มีความกัดกลุ่ม
没有伤心，
ไม่มีการเสียใจ
会伤心是灭迷跟迷。
ค่ะนะก็คือว่าถ้าเรามีการเสียใจก็หมายความว่าเราไปยึดมีหรือไม่ก็คือไปยึดไม่มี
所以佛性，我们求到这一点，是迷灭迷。
อ่าดังนั้นนะคะพุทธญาณของพวกเราก็มาชี้ถึงหนึ่งจุดชี้ตรงนี้ก็คือมีไม่มี
迷灭迷就是妄灭妄，
อ่ามีไม่มีก็หมายถึงว่างไม่ว่างนั่นเอง
他就百王就喷了，
อ่าเราก็สามารถปล่อยวางทุกอย่างได้ก็หลุดพ้น
他不要做人了，
อ่าเราไม่ต้องมาเกิดเป็นคนอีก
他没有因果了，
เราไม่มีกฎแห่งกรรมแล้ว
你有因果。
ถ้ายังมืดยังยึดมีเมื่อไหร่ก็ยังมีกฎแห่งกรรม
所以有因果才来做人啊，
เพราะเรามีกฎแห่งกรรมเราจึงต้องมาเกิดเป็นคน
所以我们带因果来流浪生死啊。
ดังนั้นฮะเราจึงนำพาอะไรคะกฎแห่งกรรมนะคะมาเกิดมาตาย
在空里面，
ข้างในความว่างนะคะ
现在
ตอนนี้
这个时候，
ขณะนี้
你也在空里面哦，
เราก็ยังอยู่ในความว่าง
有没有思想哦？
ความมีมันไม่มีความนึกคิด
在空里面的阿达靠在在在在起的，在起在叫。
ค่ะเนาะข้างในความว่างของพวกเรานะมีอัตตาตัวตนนะคะมีการคิดแล้วก็ไปเกี่ยวสิ่งต่างๆ
我们会做人，会转世，做动物，做男女。
ฮะเรานะคะมีการเวียนว่ายตายเกิดเกิดเป็นคนบ้างเกิดเป็นสัตว์บ้างเกิดเป็นชายเป็นหญิง
问题在哪里？
ปัญหามันอยู่ตรงไหน
阿达脚靠在，靠在脚阿达脚无量世。
ค่ะปัญหา นะคะปัญหามันอยู่ที่ว่าอัตตาตัวตนของเราไปเกี่ยวกับสิ่งที่เรารู้มาสิ่งที่เรารู้ก็ไปยึดติดกับอัตตาด้วยเป็นอนันตชาติ
你从出世到现在的一切过程，
นะคะก็ตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงบัดนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่าง
喜欢不喜欢做爸爸妈妈，结婚结婚，
นะชอบหรือไม่ชอบเนาะอ่าแล้วก็แต่งงานเป็นพ่อเป็นแม่
来离婚，我爱你，我我恨你，
อ่าแล้วก็ทำไมคะมาหย่ากันบ้างฉันรักเธอบ้างฉันเกลียดเธอบ้าง
全部
อ่าทั้งหมดทั้งปวง
无量世
อนันตชาติมา
都在空里面。
ก็ล้วนแต่อยู่ในความว่าง
阿达脚靠在靠在脚阿达脚没有完。
ค่ะก็คือสภาพต่างๆเนาะที่เราต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นนะคะก็คืออัตตาไปเกี่ยวกับสิ่งรับรู้สิ่งรับรู้เกี่ยวกับอัตตาอยู่ในพุทธญาณของเรา
他怎么结婚？
อ่าคือคนเราแต่งงานกันอย่างไร
阿达脚靠在，
ก็คืออัตตาของเราไปเกี่ยวกับสิ่งที่เรารู้
我靠在你的声音跟你的相在靠在里面啊。
อ่าเพราะว่าฉันรับรู้ถึงเสียงของเธอรูปลักษณ์ของเธออยู่ในอัตตารับรู้ของเราแล้ว
我阿达脚靠在爱声音跟相。
อ่าโอ้ยฉันรักเสียงเธอฉันรักรูปลักษณ์เธอนะคะฉันก็คือเกี่ยวเสียงกับรูปลักษณ์ของเธอไว้
我我跟你求婚，我们来结婚，
นะฮะฉันจึงจะไปขอแต่งงานด้วย
在哪里结婚？
แต่งงานอยู่ที่ตรงไหน
在空里面，阿达脚靠在结婚。
การแต่งงานของเราก็อยู่ข้างในพุทธญาณของเราคืออยู่ในความว่างอัตตากับสิ่งรับรู้แต่งงานกัน
你怎么结婚？
ถามว่าเราแต่งงานกันอย่างไร
在空里面，阿达脚靠在点岸。
เราแต่งงานอยู่ข้างในความว่างนะคะอัตตาเกี่ยวสิ่งรับรู้
这个靠在跟你的身体、跟你的声音在一起。
นะก็สิ่งที่เรารับรู้อะสิ่งที่เราเข้าใจมาก็คือเสียงรูปลักษณ์กับตัวเสียงรูปลักษณ์ที่อยู่ภายนอกของเธอมันเป็นหนึ่งเดียวกัน
你会你会生几个小孩子？
ฮะเราสามารถมีลูกได้เจ็ดคน
阿达脚靠在做爸爸妈妈。
อ่าก็มาจากอัตตาไปเกี่ยวกับสิ่งรับรู้เนาะมาเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็มีลูกด้วยกัน
<laughs> 他没有脚，怎么怎么结婚？
ถ้ามันถ้าอัตตากับสิ่งรับรู้ไม่เกี่ยวกันเราจะแต่งงานกันได้อย่างไร
你没有在我靠在怎么结婚？
ถ้าเธอไม่ได้อยู่ในสิ่งที่รับรู้ของฉันฉันจะแต่งงานกับเธอได้อย่างไร
一定要先记在靠在，在阿达脚靠在，在点岸。
ต้องมีการจดจำไว้ก่อนนะแล้วก็จึงสามารถที่จะเกิดอัตตาเกี่ยวกับสิ่งรับรู้จึงแต่งงานกัน
<laughs> 为什么离婚？
ทำไมต้องมาหย่ากัน
阿达不喜欢靠在
<laughs> อัตตาไม่ชอบสิ่งรับรู้แล้วไม่ชอบสิ่งที่เข้าใจแล้ว
我们离婚，
เราหย่ากันดีกว่า
都在空里面，阿达跳在。
นะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่อยู่ข้างในยานว่างของพวกเราอัตตากับสิ่งรับรู้
你今生的过程
นะก็คือขั้นตอนชีวิตของพวกเราที่ผ่านมา
拿到完，
เรารู้หมดค่ะรับรู้ได้หมดเอาหมด
全部在阿达靠在。
นะอยู่ข้างในอัตตากับสิ่งรับรู้ของเรา
你的一生过程哦，
นะก็คือขั้นตอนชีวิตของพวกเราที่ผ่านมา
你的命运路、生死传，你的报应，都是阿达脚靠在变哦。
ค่ะบันทึกชะตาชีวิตของพวกเราประวัติการเกิดตายของพวกเราล้วนแต่มาจากและก็อยู่ในอัตตากับสิ่งรับรู้ของเรา
那么我讲今生，我包括无量世都是一样，门槛。
หาไม่ใช่เฉพาะชาตินี้เป็นอนันตชาติมาแล้วก็ล้วนแต่มีนะคะขั้นตอนหรือการขับเคลื่อนเหมือนกัน
在空里面不会死，
อ่ะมันอยู่ในความว่างอยู่ในยานว่างด้วยค่ะ
它有缴就有因果，
นะมันไม่ตายแต่ถ้ามีการเกี่ยวเมื่อไหร่ก็มีกฎแห่งกรรม
所以带因缘走天涯。
จึงบอกว่าเรานำพาเหตุปัจจัยมาเล่ร่อนพเนจรอยู่ในโลกมนุษย์นี้
那个因缘就是因果了。
นะคะเหตุปัจจัยตรงนี้ก็คือกฎแห่งกรรม
阿达脚靠在这个是记王专门记的，
อัตตาของเราคือราชาจดจำมีหน้าที่ในการจำจำอะไรจำสิ่งที่เรารู้มาจำจำจำ
记靠在的。无量世记不完，
นะจำมาเป็นอนันตชาติแล้วก็ยังจำไม่หมด
所以因果很多，
จึงมีกฎแห่งกรรมมากมาย
很苦啊，
ทุกข์มาก
心不清啊，
ใจเราไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์
很烦啊，
อะไรคะว้าวุ่นกัดกลุ่ม
是非很多啊，
นินทามากมาย
斗争很厉害啊，
ต่อสู้แย่งชิงกันร้ายกาจ
都是阿达脚靠在来的。
ก็ล้วนแต่มาจากอัตตาไปเกี่ยวกับสิ่งรับรู้
你有今天，
เราเรามีในวันนี้
你的命运路，
นะก็คือชะตากรรมของพวกเรา
你的报应，
ผลกรรมผลกรรมสนองของพวกเรา
都在在空里面。
ล้วนแต่อยู่ข้างในยานว่าง
阿达脚靠在，
อัตตาเกี่ยวกับสิ่งรับรู้
我什么嫁给你？
ทำไมฉันต้องแต่งงานกับเธอ
靠在。
อ่ะเราเข้าใจไงเรารับรู้อ่ะฉันรับรู้เธอเข้าใจเธอ
<laughs> 啊，有没有？
ถามว่ามีไหม
那个是一个空的灾难跟结束。
ฮะมันเป็นแค่เคราะห์ภัยนะคะหรือว่าภัยพิบัตินะที่เป็นความว่าง
没迷没迷，
มันคือมีไม่มี
是一个报应的过程。
อ่ามันคือขั้นตอนของกรรมสนองของเรา
你妹妹，
สุดท้ายมันก็ยังคือมีไม่มี
一迷就有因果。
อ่ามีเมื่อไหร่ก็มีกฎแห่งกรรม
世界上
ในโลกนี้
没有一个迷不要棺材。
อ่าก็หมายความว่า ยึดความมีเมื่อไหร่แน่นอนต้องมีโลงศพนั่นเอง
没有一个米不要骨灰瓮。
อ่าก็คือถ้ายึดความมีเมื่อไหร่แน่นอนต้องมีโกฏใส่อัฐิ
无量世到今天，没有一个米不要死给人家看。
นะก็หมายความว่าเนาะอนันตชาติมาทุกความมีแน่นอนต้องตายต้องตายให้คนดู
你们有没有看过人人说有米不要死的？
อ่าเคยเห็นไหมว่าคนไหนที่ว่ายึดมีมีแล้วไม่ต้องตาย
哦，
อ่าลองแจ้งดู
有一个米不要死的，看有没有？
อ่าเนาะยึดมีเมื่อไหร่แน่นอนต้องตาย
所以今天真道宝贵，
วันนี้นะคะก็คือธรรมะล้ำค่า
我们三界名师告诉我们，求道就是米灭米。
พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกบอกกับพวกเราว่ารับวิถีธรรมก็คือมีไม่มี
不是米啊，
ไม่ใช่หมายความว่ามีไม่ใช่มีนะคะรับธรรมะไม่ใช่มี
米灭米，棺材装不到，
เมื่อเราเข้าถึงมีไม่มีแล้วโลงศพก็ไม่สามารถใส่เรา
因果装不到，
กฎแห่งกรรมก็ไม่สามารถมาจับเราได้
骨灰罐装不到。
ก็คือเราก็ห่างจากกฎใส่อัฐิแล้วไม่ต้องมีกฎใส่อัฐิอีก
米灭米就是不迷灭因果，已经没有生死，没有来世，没有轮回。
คำว่ามีไม่มีก็หมายความว่าเราไม่ลุ่มหลงอยู่กับกฎแห่งกรรมแล้วนะคะเราไม่ต้องมีการเกิดการตายอีกแล้วไม่ต้องมีการเวียนว่ายอีกแล้ว
那米灭米不是没有哦，
คำว่ามีไม่มีไม่ใช่บอกว่าไม่มีนะคะ
你不要误会啊。
เราอย่าเข้าใจผิดนะคะ
米灭米是妙有，
มีไม่มีคือความแยบยลมีหรือว่ามีความมีที่แยบยล
全部在，全部你的。
มีทั้งหมดค่ะมีทั้งหมดมีไม่มีมีทั้งหมดทุกอย่างเป็นของเรา
这个不是米灭米吗？
ค่ะก็ผ้าขุนผืนนี้ก็มีไม่มี
给你用，
ให้เราใช้
但是用完就没有了。
อ่าอีกไม่นานมันก็ไม่มีไปแล้ว
为什么我们做人，
ทำไมเราต้องเกิดเป็นคน
我们只有看一半？
ค่ะนะคะเราก็มอง